เข้าถึง ปัญญาเห็นถูกตามธรรมแล้วท่านก็จะพิสูจน์ได้หมด
ครับ
จบ
ครับคราวนี้ผมขอถามนิดหนึ่งนะครับคืออยากให้ ดรอาจารย์ช่วยแนะนำ สถานที่ซึ่งตอนนั้นที่ผมไป ไหว้พระบาทสี่รอยที่ดรแนะนำผมและผมได้ไปกราบสักการะเพื่อเป็นบารมีญาติธรรมหลายๆท่านยังไม่ทราบมีสถานที่ไหนบ้างครับที่เราสามารถเข้าถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนคำแนะนำของดรครับผม
พระอริยบุคคลที่มาขึ้นธรรมาสน์เมื่อกี้เนี่ยนะไปที่วัดนั้น
ครับ ครับ
อยู่อยุธยา
ครับ
เออเคย
และสถานที่ครับ
ก็วัดมเหยงไง
ครับ
เออถ้าอยู่วัดมเหยงแล้วคุณไปเอามาจากไหนอะ
อ๋อผมไปบวชที่นั่นครับแต่พูดถึงมีที่อื่นไหมครับ
เออนี่นี่ที่เมืองกาญก็มีวัดป่าสุนันทวนาราม
นั่น นะครับ อ๋อ
เข้าใจนะ
วัดป่า
อะไรนะพระญี่ปุ่นนะเนาะ
พระญี่ปุ่น
อ่า
อาจารย์มิซุโอะใช่ไหมครับ
ท่านมิโซโอโอ้นี่ของแท้นะ
ครับ
วัดป่านานาชาติก็เจอของแท้หลวงพ่อเลี่ยมไงวัดหนองป่าพงไง
ครับ หนองป่าพงนะครับ
เออไปเจอหลวงพ่อเลี่ยมโอ้โหนี่สุดยอดพระเลย
ครับ
ของแท้เลย
เดี๋ยวโอกาสหน้าจัดบรรยายคำทั้งที่สี่ที่ห้าผมต้องปรึกษาดร
แต่ แต่ก็มีพระที่ ที่ท่านบรรลุสูงสุดแต่อามาเทศ ขึ้นบอกพวกเราไม่ได้เพราะว่า บุญบารมีของเราตามไม่ทันแล้วจะไปหาว่าแล้วเดี๋ยวเกิดปรามาสจะยุ่ง
ครับผม
คือท่านไม่พูดมากพูดสั้นๆจบ
ครับ
สูงสุดมีครับ นะก็แนะนำไม่ได้แต่หลายคนไปบวชอยู่กับท่านลาออกจากงานไปบวชก็มี อ่าวัดมเหยงใช่ไหมวัดป่าสุนันทวนารามใช่ไหม
จังหวัดอะไรครับ ครับ
นี่วัดอะไรที่เขาไอ้ห้าคนถูกยิงตายในวัดนะ
อ๋อ วัดปทุมวัดปทุมวนารามครับ
เออตอนสมัยผู้บรรยายเด็กๆนะ
ครับ
พอสงครามโลกครั้งที่สองมาเลิกนะมาอยู่ประตูน้ำแล้วเดินทะลุโปร่งเลย เข้าวัดปทุมเขาไม่เรียกวัดปทุมวนารามเขาเรียกวัดสระปทุม
ครับ วัดสาปทุม
คนโบราณก็เรียกอย่างนั้น เออวัดนั้นก็ดีนะของแท้นะ
นะครับ
คณะห้าวัดมหาธาตุก็ยังมีของแท้นะ
ครับ
คณะห้ายังรักษาอยู่ แล้วก็มี วัดอรัญญวิเวกไงนะของแท้เลยนะ
จังหวัดอะไรครับ
เชียงใหม่
อ๋อเชียงใหม่
อำเภอแม่แตง
อำเภอ
วัดป่าหมู่ใหม่นั่นก็โอ้โหองค์นั้นก็กระดูกเป็นแก้วเลยนะของแท้เลยเนาะ
ครับอืม
แต่ท่านอาพาธทำไมมาไกลแล้ว ตอนนั้นท่านมาก็ ผมไปบอกว่าหลวงพ่อครับ พระอริยะมีเมตตาใช่ไหมท่านพยักหน้าเอองั้นผมอาราธนาหลวงพ่อไปกรุงเทพมา
มาไหมครับ
ผมต้องไปขอขมาแล้ว เพราะท่านอาพาธ
ครับ
เอานะของจริงก็หมดเพียงแค่นี้นะ
ครับ
เอ่อด้วยบุญด้วยกุศลที่ผู้บรรยายบำเพ็ญเพียรมาแต่อดีตชาติยาวไกลจนถึงบัดนี้ ขอทุกท่านที่มีส่วนได้ยินได้ฟังอยู่ณสถานแห่งนี้ จงมีปัญญาเห็นถูกมีดวงตาเห็นธรรมนำพาชีวิตไปสู่ความพ้นทุกข์ ในอนาคตอันใกล้จงทุกท่านทุกคนเทอญ